ครับหลังจากที่ผมทำหมูกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาซื้อ ผักร้านพี่บังออน นี่ไงฮะชมหน้า พี่บังออนคนสวยของผม <laughs> แล้วทีนี้ก็คืออันนี้ขายไข่กำเท่าไหร่ครับ
สามกรัมสิบจ้า
สามกำสิบเอง
โอ้โห
สินค้ามากมาย นะครับโน้นยาวไปโน้นเลยครับ อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะครับพี่
เก้า คลองถมคุ้มเก้า
ของส่งคุ้มเกล้าตลาดเปิดใหม่
จ้ะ
อยู่ตรงทางเข้าถนนคุ้มเกล้าเนาะ
เจ้าคุณทหาร
อ่าเนี่ยครับสินค้า ราคาประหยัดแล้วก็ อ่า <laughs> มีสินค้ามากมายเลยครับ โอ้นี่ไงฮะ งานเส้นก็มีนะครับ กับแม่ค้าคนสวยของผม นี่เลยครับ เซลล์ เห็นไหมฮะ แล้ววันนี้ที่ผมจะมาซื้อก็คือ ยอดฟักแม้ว นี่นะครับ สามกำสิบบาทแต่ผมก็จะซื้อคะน้าไปผัดด้วยนะครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันตอนทำนะครับผม นี่ครับหนุ่มน้อยเจ้าเล็กของผม อ่านะฮะทีนี้หลังจากที่ไปซื้อเนี่ยครับ ยอดฟักแม้วแล้วก็มาล้างแล้วก็เด็ดให้เรียบร้อยนะครับ สามกำสิบบาท <laughs> ทีนี้ก็ถึงเวลาของการผัดแล้วนะครับ การผัดก็ แสนง่ายครับเมนูนี้ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ทำเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงอะครับ อ่าพริกกับกระเทียมลงไปก่อนเลย ความเผ็ดที่ตามความชอบนะครับ ผมใช้ประมาณห้าเม็ด น้ำล้างครก จัดไป อืม นะครับใส่น้ำนิดหน่อย ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงรสก็แสนง่ายเหมือนเดิม ซีอิ๊วขาว นะเริ่มต้นด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ อ่า ตาเด็กสมบูรณ์ที่ฝาหลุด <laughs> ใช้งานหนักฝาหลุด แล้วก็น้ำมันหอยก็คือซอสหอยนางรมนะครับตาเด็กสมบูรณ์ เอาละ เมนูแบบนี้ไม่ยากหรอกครับถ้าเกิดเรามีหมูกรอบแล้วนะ ตัดเค็มด้วยความหวานน้ำตาลทรายแดง นิดหน่อย โอเค ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา นะครับ นิดนึง คู่ครัวรสดี <laughs> ยืนยันคำเดิมครับ ไข่แพ้ไม่ต้องใส่นะ <laughs> เอาละเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการผัดแล้วครับ อ่านะครับ ทีนี้ขั้นตอนการผัดก็คือ ติดไฟ ใส่น้ำมันนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะครับ เอาละ ทีนี้ก็เท ฟักแม้วของเราไป อุ้ย ตอก อื้อหือหอม กลิ่นหอมมาก จริงๆ แล้วก็เต้าเจี้ยวนิดนึงนะครับ โอเค อืม นะครับสุกแล้ว โอเค ตามด้วยหมูกรอบ พอปิดไฟเสร็จ โอ้โห ตายแล้ว กลิ่นหอมสามบ้านแปดบ้านนะ อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เมนู ยอดฟักแม้วผัดหมูกรอบ เมื่อกี้ที่ใส่เต้าเจี้ยวที่หลังนะ ต้องยอมรับเมื่อกี้ <laughs> ผมลืมใส่ไปพร้อมกันนะ แต่ว่าขาดไม่ได้นะ เต้าเจี้ยวใส่ไปนิดนึง จะหอมอร่อยมากครับ เอาละฮะ สำหรับวันนี้ ก็คือทำให้ อ่า ทำอาหาร ให้ดูเป็น เป็นความบันเทิงแล้วกันนะครับ เรามีอะไรเรามาแชร์กัน แล้วก็ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของนายแทนนะครับผม ก็ ขอบคุณด้วยครับที่ทักทายผ่าน Facebook ด้วยครับ <laughs> มีอะไรเรามาคอมเมนต์กันเนาะ เอาละวันนี้สวัสดีครับ